ชวนไปอุดหนุนสินค้าจากหมู่บ้านริมชายฝั่งทะเลที่เปิดเป็นร้านของฝากกันที่ทันสมัยด้วยนะครับวางขายสินค้าเป็นสะอาดเป็นระเบียบเป็นระบบเลยครับโดยเฉพาะเมนูเด็ดหอยแครงดองซีอิ๊วนะครับเป็นของฝากจากเมืองหอยใหญ่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ หอยแครงนี้ก็ถือเป็นของดีประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีไม่แพ้กับหอยนางรมเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าหากเป็นหอยสดเนี่ยจะเอาไปเป็นของฝากมันก็ยากหน่อยแต่พอเอามาทำเป็นหอยแครงดองซีอิ๊วครับเป็นแพ็กเกจที่ดีแบบนี้พกพาก็สะดวกด้วยก็เอาเป็นของฝากได้ง่ายขึ้นเลยนะครับนี่อยู่ที่ร้านของฝากจากสินค้าประมงพิกัดอยู่ในปั๊มน้ำมันพีทีเลยสะพานข้ามคลองท่าทองฝั่งขาเข้าเมืองตำบลบางกุ้งอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ นายสรัญยูชูมีบุญผู้ประกอบการนะครับเล่าว่าเริ่มทำผลิตภัณฑ์ของฝากจากหอยแครงดองซีอิ๊วนะครับก่อนจะเพิ่มผลิตภัณฑ์เป็นหอยรากหอยเสียบแล้วก็ปลาแซลมอนแล้วก็กุ้งขาวครับที่ผ่านมาก็มีการดองซีอิ๊วแล้วก็เอาจัดเก็บในตู้แช่อุณหภูมิต่ำนะครับรอให้ลูกค้ามาเลือกซื้อกันเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของฝากประจำจังหวัดได้ครับก็มีจุดเริ่มต้นมาจากผลิตภัณฑ์จากหมู่บ้านที่อยู่ใกล้กับอ่าวบ้านดอมนะครับที่นั่นเขาเป็นแหล่งเลี้ยงหอยแครงของจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับซึ่งได้รับความนิยมจากประชาชนเนี่ยตอนนี้สั่งซื้อทางออนไลน์เข้ามาต่อเนื่องเลยครับนอกเหนือจากของฝากชื่อดังอย่างไข่เค็มไชยาด้วยครับ
จริงๆต้อง บอกว่าที่คิดทำร้านนี้จุดเริ่มต้นมาจากชุมชนครับมาจากในหมู่บ้านที่ผมอยู่เป็นอาหารพื้นบ้านเลยนะครับแล้วก็ เราขายใน ผ่านช่องทางออนไลน์มาประมาณ8 ปีแล้วครับ แล้วก็อยากจะมาเปิดหน้าร้านเพื่อจะพัฒนาให้เป็นของฝากประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
สำหรับหอยแครงดองซีอิ๊วนะครับผ่านกระบวนการลวกแล้วก็ราดด้วยน้ำซีอิ๊วปรุงรสเพิ่มรสชาตินะครับแล้วก็บรรจุในแพ็กเกจเป็นขวดๆที่เก็บไว้ได้สะอาดอย่างดีเลยครับหอยแครงดองซีอิ๊วแล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆนี่ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมก็เริ่มมีลูกค้าสั่งมาจากทั่วประเทศนะครับ ก็เหมาะเป็นของฝากนะครับใครที่ชอบกินหอยแบบนี้แต่ว่าถ้าเป็นหอยสดมันจะเป็นของฝากได้ยากนะครับเพราะว่ามีอายุการเก็บสั้นแต่พอแปรรูปทำแพ็กเกจดีๆแบบนี้ก็เก็บไว้ได้กินได้นานขึ้นเลยครับ